ทุกคนคะ วันนี้เราก็จะมาสอน ฮะวันนี้เราก็จะมาสอนเอ่ม สอนวาดรูปนะคะ อันนี้ก็คือ ibis Paint เนาะ ก็โหลดมาเลย ibis Paint อันนี้นะคะทุกคน อันนี้ แบบอันนี้นะคะที่เราวงไว้ กดเข้าไปเลย อันนี้คือเราก็วาดเอาไว้อยู่แล้วนะคะทุกคน นี่ตอนแรกมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ แล้วก็มากดตัวนี้ค่ะทุกคน ที่มันเป็นรูปแปรงเนาะ ถ้าเกิดใครที่ยังแบบ ยังไม่เคยทำก็มากดที่บวกตัวนี้เลยค่ะทุกคน ก็มากดเลย แล้วก็กด กดเอ่ม กดกระดาษที่เราอยากจะวาดนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะเอา สามจุดสี่ นะคะ ทุกคนจะเอากระดาษแบบไหนก็ได้ แล้วก็วาดรูปได้เลยนะคะ เข้ามา ถ้าใครอยากวาดแบบการ์ตูนก็มากดที่ เออ บางคนอาจจะดูไม่ทันนะคะ มากดที่ตัวนี้ แล้วก็มากดตรงกล้องแบบนี้ที่มันเขียนว่านำเข้าภาพ นะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ กำลังหารูปที่เราอยากจะวาดอยู่นะคะ ก็หาไปเรื่อยเลย ของเราก็อาจจะหายากหน่อยเพราะว่าแม่เราเนี่ย หาเอิมว่าว่า เอิมถ่ายไปเยอะแต่ อ่ะแล้วก็จะวาด My Melody แล้วก็ กดภาพภาพเอ้ยกดเข้าไปใน รูปที่เราอยากจะวาดอันนี้ของเราก็ My Melody ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ ปรับมุมที่เราอยากจะ ได้ มุมของเราก็ประมาณนี้ ก็กด ตัวนี้ แล้วก็กด ยกเลิก อ่าทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้นะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็ เอาอันเอากระดาษแผ่นเนี้ย แล้วก็มากดที่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออ แล้วก็เลื่อนมาอยู่ข้างบน เป็นแผ่นที่สอง แบบนี้แล้วเราก็ เออ แล้วก็ จะมาตอนแรกอะแปรงเราจะเป็นอันนี้ บางคนอาจจะวาดไม่ค่อยได้ แล้วก็ เออ เราก็มากดที่ตัวนี้ แปรงของเรา เลยนะคะทุกคน อ่ะบางคนอาจจะอยากรู้ว่า เฮ้ยพี่ พี่ทำแบบนี้ยังไงอะ อ่ะ แปรงแบบนี้ให้ทุกคนมากดที่ตัวนี้ แล้วทุกคนก็ ตอนแรกอะมันก็จะตัวนี้มันก็จะเป็น ออฟแบบนี้เราก็กดมาให้มันเป็นเลขสิบแล้วตอนแรกมันก็จะเป็นเวลาจริงใช่ไหมทุกคนเราก็มากดที่หลัง แค่นี้ก็กดออกได้เลยค่ะทุกคนไม่ใช่ออกเกมนะทุกคนไม่ใช่ออกแอปนะ กดตัวนี้ อืม กดที่เราเข้ามานี่แหละ ทุกคนอ่ะ แล้วอันนี้เนี่ยเราก็จะ เออ แล้วก็มากดที่แผ่นที่หนึ่งแล้วก็ มากดตัวเนี้ย ตัวเนี้ยทุกคน ตัวเนี้ย แล้วก็กดให้สีมันอ่อนลง เสร็จแล้ว แล้วเราก็วาดรูปได้เลย อันนี้เราขอตัดภาพไปหน่อยนะ เพราะว่ามันช้ามากเลยนะทุกคน ขอตัดแป๊บนึงนะ
บางครั้งก็ต้องจองโรงแรมโดยใช้ตัดเงินจากในบัตร
ทุกคน เสร็จแล้วแป๊บนึงนะ
ข้อมูลอาจจะรั่วไหลไปโดน
โอเคทุกคนอ่ะ ทุกคนดูสิ อันนี้เราวาดเสร็จแล้วนะ ดู อันนี้คือเราวาดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็ เราก็เอากระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือกดที่บวกตัวนี้ แล้วก็เริ่มมาเป็นอันที่สอง แล้วก็ให้เอาอันที่เราวาดเนี่ยเป็นอันที่สาม เสร็จแล้วก็ลงสีได้เลย และทุกคนเราเราจะทำให้ดูนะ ว่าทำไมเราต้อง ทำไมเราต้อง เอ่อ ไอ้นี่ด้วย ทำไมเราต้อง เอ่อ ทำไม เราจะต้องทำแผ่นที่สอง เพราะว่ามันจะทำให้สีเนี่ย มัน มันไม่ทับเส้นกัน นะคะทุกคน นี่นะทุกคนดู อ่ะ ดูสิ เป็นไง อ่ะเราขอระระบายสีให้เสร็จก่อนนะทุกคน เราขอตัดภาพอีกรอบนะทุกคน อ่ะทุกคนเราระบายสีเสร็จแล้วเป็นไง สวยไหม ต่อไปก็จะทำพื้นหลังก็กดตรงนี้ เพิ่มมาอีก เป็นอันที่สอง ให้อันนี้เป็นอันที่สี่ อันนี้เป็นอันที่สาม อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่หนึ่งเหมือนเดิม นี่ อ่ะพื้นหลังนั่นก็คือ นี่ทุกคน เออแป๊บหนึ่งนะ เราลืม ใช้สีขาว แป๊บหนึ่ง ไหนอืม โอเค สีขาวทั่วแล้ว นี่นะคะทุกคนเราก็ มาเริ่มใช้สีกันเลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะไม่โดนสีที่เราระบายไว้อยู่นะคะทุกคน นี่ เป็นไง สวยไหม แต่จริงๆมันไม่ใช่สีฟ้า มันต้องเป็นสีดำสิ อืม เรานี่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้โง่โง่ คือเราด่าตัวเองนะ <laughs> ถามว่าด่าตัวเองทำไมก็ด่านั่นแหละ ก็อยากด่าเนาะ เออ นี่ทุกคนดู ก็แบบนี้ ต่อไปก็สีชมพู เอาเฉพาะนี้แล้วกัน ต่อไป ก็ชมพอเสร็จแล้ว สวย สวยมาก ยกเลิก ปิด แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะทุกคน นี่ ดูเลย นี่ดูแล้วว่า เป็นไง ขอบคุณทุกคนนะคะ แต่ใครที่สงสัยใน YouTube ว่า เออเขาลบแล้วก็กลายเป็นการ์ตูนยังไง มาเดี๋ยวเราสอน นี่ ให้เราทำเหมือนเดิมแต่กดมาที่นำเข้าภาพ แต่ทุกคนที่เราต้องทำนั่นก็คือ เราจะต้องมาแคปตัวนี้ก่อนนะคะทุกคนมา เราแคปก่อนนะ มา พอเราแคปเสร็จเราก็ปรับ ปรับตัวนี้เลย นี่ อาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะ เพราะว่าฝนตก อืม นี่นะคะทุกคน อ่าเสร็จแล้วก็แก้ไข นี่กดนำเข้าภาพ แล้วก็จะเจออันนี้กดเข้าไปเลย นี่จัดเสร็จแล้วก็ มาที่นำเข้าภาพเหมือนเดิมแล้วก็เอารูปคุโรมิ เอารูปที่เราวาดไปอ่ะ เออ นั่นแหละ รูปคุโรมิเราอยู่ไหนล่ะเลื่อนลงไปอีก ตอนนี้เราคือลายตามากเลยนะ อืม ทุกคนเห็นยัง เรายังไม่เห็นเลยอะเจอแล้วเจอแล้ว เราก็ทำแบบนี้ เออ เสร็จแล้ว ยกเลิก ทำแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มากดที่ยางลบตัวนี้ ปรับขนาด นี่นะคะทุกคนก็ได้แล้ว นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูนี่ มันเป็นแบบนี้ ตอนแรกเราก็งงๆ แต่พอทำไปทำมา พอเราลองทำแบบนี้มันก็ได้ค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้ว ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ